นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเยฮิ Channel นะครับวันนี้ผมได้ปลาปี้ๆแน่ๆมาที่หมายของแม่น้ำปิงครับพอดีเดี๋ยวคืนฝนตกเนาะเปิ้นปล่อยน้ำลงมาครับ ที่เปิ้นปล่อยน้ำลงมาปลาน้อยปลายังลงมากินน้ำเล่นน้ำนักขนาดครับเดี๋ยวผมน่าจะลองขายเขาเขินพอเดี๋ยวมาพอแหมความน้ำเป็นยังไง เป็นนะตอนนี้ผมก็ได้ใส่เน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมล่อยแปะได้พอได้ปลาอยู่ มีแน่ๆทั้งบนบนสองท่อนครับกำลัง ดักอวนอยู่ มีเหือจะไหลลำ ผมใส่ไว้ห้าเซนกับสามเซนห้าเดี๋ยวผม เดี๋ยวเราไปดูอาการของสามเซนห้าดูครับ พอมีตัวไหลอยู่ครับ น้ำลึกพอจะได้พอเพียงคอ ฝนตกมาตะคืนครับเขาเลยปล่อยน้ำ ขี้โคตะเตกะ ปลานิลครับ ปลานิล ปลานิล ปลาขาวนะครับ น้ำใส ปลานิลครับ น้ำใสพอจะได้ เหมือนน้ำทั้งหลุมเจ้าเคยแหลกก็เลย เป็นบริเวณน้ำปิง แต่น่าจะมาหาอาหารครับเมื่อคืน เลยอยู่ริมแข้ง โอ้ เป็นปลานิลน้อยครับ ปลานิลเป็นปลาขาว ปลานิลครับ ปลานิลทั้งสองตัว ปลานิลครับ ปลามาแหว ปลานิล นี่เป็นดินน้อยติดใช่ไหม ครับนี่ก็เป็นผลงานของฮอแซมซินแห้งครับ เดี๋ยวจะพอผลงานรวมกันกันนะครับจะฟังและกันไปหน่อยดูกันยาวๆครับ ครับหลังจากที่ผมเก็บแซมซินแห้แล้วตะกี้เนี่ยผมได้ไปกู้แห้ซินแห้โอ้ยได้แปะย่อยมาตัวเดี๋ยวไปพอกันครับ อันนี้เป็นของผลงานของแซมซินแห้ทั้งหมด ได้นักพอสมควรครับ ประมาณสักโลสองโลได้อยู่ เดี๋ยวเอาไปพอของ แห้สินแห้ แปะย่อยติดมาตัวสองตัวครับ นะครับแห้สินแห้ตะกี้ผมใส่ไว้ที่ล็อกปุ่นนะครับ มีปลาย่อยติดมาห้อง นะครับ เป็นปลาตะเพียนหลังเขียวครับ ใส่พอได้อยู่ ปลานิลปลาเห็ม เดี๋ยวผมขอเก็บ ข่ายกันครับเดี๋ยวผมจะลงไปใส่ทั้งลุ่มพอแหม กอมหนึ่งเดี๋ยวได้มีผลงานจะได้มาให้ปีหน้าได้พอนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาประมาณสักเที่ยงแล้วนะผมจะขอกลับตัวปิกบ้านกันครับ แต่ที่ได้ตะกี้ผมก็ลองแลกพอได้เห็นปลาซ้อยแปลงเห็นหน่อยนี่ได้กู้แค่เห็น แล้วก็จะได้กลับบ้าน ผลงานทั้งหมดเขาก็จะเป็นแปะรวมนะครับ ได้นักพอสมควรอยู่ครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะไปไหนเดี๋ยวรอติดตามกันครับขอบคุณครับ